บานประตูกันนะครับผม FC ตอนนี้เอ็นไอก็ไม่รีรอไม่รอช้านะครับผม จัดเต็มคาราเบลติดตั้งบานประตูห้องน้ำนะครับผม ส่วนสีประตูห้องน้ำก็เป็นสีเหลืองนะ FC นะ เป็นของพระนะครับไม่ใช่ของเจนานะครับผม สีเหลือง นึกว่าเป็นของพระ เหมือนกับบ้านอาทิตย์เนาะ สีเดียวกันนะบอกทำไมชอบสีเหลืองวะ
แกน่ะชอบสีเหลืองยานางอ่ะ
เหรอคุณยายนาชอบสีเหลืองเหรอ ไม่น่าเชื่อนะ FC
ไม่ได้เราไม่ได้เอาตามใจเราอะ
เหรอ
เราตามใจยานางอ่ะ
ไม่แปลกนะนึกว่า เราเลือกเอง
ไม่
โอ้
แกบอกว่าแกชอบสีเหลืองก็เลยซื้อตามใจแก
สีเหลือง อ๋อดี ก็ปลูกบ้านตามใจคนอยู่นะครับปลูกอูตามใจคนนอนนะ FC นะ บ่าวไทโซสวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC ตอนนี้งานก็เหลือ ขัดปูนนะขัดปูนที่ฉาบใหม่นะครับผมแล้วก็ ติดสุขภัณฑ์เดินท่อประปานะครับผม วันนี้ น้อง เคโงะก็มาแล้วคิโระมาแล้วคิโระนะครับผม เคโระ
มาแล้ว
นั่นแหละดีมากเลย
ไม่รู้ มาแล้ว
นี่นะครับผม สรุปว่าเปิดเข้าในนะทีนี้ดูเปิดเข้าข้างในนะครับ สรุปแล้วนะครับผม
ตัวนี้ล็อกไว้เลย ดีไหม
ดี
โอเคไหม
ดี
เรียบร้อยประตูปิดเปิดได้เหลือแค่เอาสีเหลืองมาใส่ปุ๊บเรียบร้อยเลย
โอเค ครับผม
แต่ว่าต้องเก็บสีก่อนอันดับแรก
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนรอเชื่อมเย็นก่อนค่อยเก็บสี เก็บสีว่ายิง แผ่นใส่จะจบแล้ว
มาร้ององเลย
แล้วจะ
เรียบร้อย
เข้าไปทำไมจักรยาน
นะ ทำไม
นะ
ฆ่าตัวตาย
หมาอยากฆ่าตัวตาย
นี่ FC ล่าสุดหมาอยากฆ่าตัวตาย
นะครับผม
ประตูแจ๋วนะ FC
เจ๋วเลย
นะครับ
คือบอกเลยว่าถ้าเป็น ทางการค้าเขาเรียกว่า one stop
One stop
ทีเดียวจบนะครับผม
ที่เดียวจบ
มีทั้งห้องน้ำมีห้องครัว ใน
อันนี้เราใส่
ใช่ราคาเดียวกัน
ตรงนี้ข้างเดียวดีไหม
ฮะไหน
ปิดไม่ให้มันมองเห็นตรงนี้
ไม่ใช่ก็
ส่วนฝั่งนี้มันแนบแล้วนะ
ไม่ใช่ก็ไม่ต้องใส่นักเรียนต้องใส่เลย
ฮะใส่
ไม่ต้องใส่ถ้าใส่ใส่หมดเลย
ถ้าใส่แค่สองข้าง ข้างบนไม่ต้องใส่
ใส่หมดไม่สวยถ้าใส่แล้วหมดนะ
ถ้าใส่หมดก็สวยอยู่
ถ้าไม่ใส่ก็
สามช่อง ซ้ายขวาบน
ใส่แล้วใส่ยากอะไรตัดแค่ไปเดียวเนี่ยมือนี่
ซ้ายขวาบน
เดี๋ยวลองเอาเหล็กมาทาบใส่
มือข้างหน้าเนี่ยมือเห็นไหมใครทำข้างหน้าเนี่ยดูสวยหน่อยนี่
ข้างหน้าแบบนั้นเลยสวย
แบบนี้สวยไหม
สวยสวย
มีขอบประกบต้องมีขอบไง อันนี้ไม่ใหญ่พูดว่าใครทำเนี่ย ดู
ผมเนี่ยอยากให้เหล็กเนี่ยมันเหลือทำราวตากผ้าให้แกนะ
มันเหลือเฟือเล็กอ่ะ
เหลือใช่ไหม
เราผ้าแค่เม็ดเดียวพอแล้ว เออ
มันจะได้ดี
เออ ติดไปเลย
เอาใส่เลย
เออ สวยๆไปเลย อย่าทำให้มันเป็นหน้าเป็นตาไปเลย เพราะว่าโครงการหน้าเราจะไม่ทำแบบนี้แล้ว
อ่ะ กัปตันตัด
เพราะว่าอะไรไหม หนัก <laughs> ก็ไม่พิจารณา โครงการหน้าเดี๋ยวต้องพาทีมงานพิจารณาแบบใหม่ก่อนนะ
ลงคลิปก่อน
คือแต่ละงานเราจะไม่ตายตัวนะ เราต้องพลิกแพลงไปเรื่อย แต่ละบ้านแต่ละหลังนะ FC นะ
ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
งานปูนมันก็สวยจริง แต่ว่ามัน
มันยากเกิน
มันถือว่ามันเนาะ ใช้เวลาแล้วก็แรงงานเยอะ
จริงๆ มีสิ่งที่ทดแทนปูนได้ก็คือไม้ฝา
ไม้ฝาเชื้อรา
ใช่
เราไปเจอคลังไว้แล้ว
แต่ไม่เอาสังกะสีแน่นอนนะ
สังกะสีมันร้อน
สังกะสีมันไม่ใช่อะ ไม่ได้นะ เชื้อรา
มันร้อน
นะครับผม เดี๋ยวไงค่อยงานหน้าค่อยว่ากันนะครับ FC
ไปทำให้ก่อนนะ
เดี๋ยวทำให้แดงขึ้นก่อนนะครับผม เป็น
พรุ่งนี้นะ เดี๋ยว รางวัลที่ 1
เดี๋ยววัดนะ ว่าสูงเท่าไหร่
สูงอะไรสูง
ความสูงเดเท่าไหร่
อ๋อ จะวัดกรอบสี่เหลี่ยม ไอ้ยา
อันนั้นนะค่อยไม่เอาโลงนะ
จะทำให้เลย
ค่อยจะได้บ้านไม้ฝา ค่อยถูกรางวัลที่ 1
อันนี้ก็ฝา อันนี้ก็ฝา มันฝา มันไม่อัด
ไม่เอาโลงนะ
เออ พูดเล่นนี่นะ หยอกล้อนะ
จะใส่แต่คนอื่นก่อน กลัวได้ใส่ตัวเองนะ
เออ ก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็บอกหยอกล้อไง เดี๋ยวจริงว่า ครับผม วันนี้ก็นั่งรอปูนแห้ง นั่งรอลงคลิปนะ FC นะ วันนี้ถ้าไม่เสร็จวันนี้ผม
ก็พรุ่งนี้
ข้าขอสัญญาว่าถ้าไม่เสร็จวันนี้
พรุ่งนี้จะมาใหม่
ผมจะมาใหม่พรุ่งนี้นะครับ FC ถ้าไม่เชื่อคอยดูนะครับผม แต่ถ้าเสร็จวันนี้ช่วงเย็นเราอาจจะได้กำหนดการส่งมอบนะ ว่าวันไหนวันไหนสวยงามนะ FC นะเนาะ
ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดู
FC ลองดูครับว่าวันไหนที่ส่งมอบให้ดี ฤกษ์งามยามดีเนาะ เราจะมาส่งมอบพร้อมกันนะครับผม ว่าบ้านหลังนี้ก็เกิดจากทุกท่านนะครับผม
นิสสันบิ๊กเอ็ม
รวมถึงทีมงานพวกเรา แล้วก็ FC ทุกท่านที่มีบ้านหลังนี้ให้คุณยายนางนะครับ เรามาส่งมอบพร้อมๆกันนะครับ โอเค คลิปนี้สั้นๆนะครับผม รอขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ